วันนี้ขอมาแชร์เรื่องราวของน้องคนหนึ่งที่มาด้วยวีซ่านักลงทุนซื้อร้านอาหารไทย เพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัว ก็น้องเขามีการวางแผนการเงินเป็นอย่างดีด้วยการออมเงินอย่างมีวินัยนะคะ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สองพันห้าร้อย เหรียญต่อเดือน หรือว่าปีละ สามหมื่น เหรียญนะคะ โดยที่น้องเขารู้แล้วว่าในประกันชีวิตเนี่ยมีดอกเบี้ยแบบทบต้นทบดอก แล้วน้องก็ plan ว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าน้องเขาจะขยายสาขาเป็นสาขาที่สอง เราก็ออกแบบให้น้องเห็นนะคะว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยน้องสามารถดึงเงินออกมาได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญเพื่อที่จะไปขยายสาขาหรือว่าหรือแม้กระทั่งจะไปดาวน์บ้านหรือเอ่ออะไรก็ได้นะคะ ที่น้องเขาอาจจะจัดสรรในอีก ห้า ปีข้างหน้า จะมีทุนประกันชีวิตนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปด ล้านบาทเงินไทย สี่สิบสาม ล้านบาท คือถ้าหากว่าน้องเขาเป็นอะไรไปเนี่ย ทางครอบครัวที่เมืองไทยจะได้รับเงินถึง สี่สิบสาม ล้านบาท เขาวางแผนว่าจะเกษียณอายุตอน ห้าสิบห้า ปี และกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ตอนอายุ ห้าสิบห้า ปีเนี่ย กรมธรรม์นี้จะการันตีรายได้เกษียณนะคะ ปีละ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบสอง เหรียญ หรือตีเป็นเงินไทยคือ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทต่อปี โดยที่น้องไม่ต้องเสียภาษีรายได้เลย เป็นรายได้ที่จะเกษียณที่ไหนในโลกก็ได้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจที่จะออมเงินแบบนี้เพื่อการต่อยอดรายได้ สามารถติดต่อปอนได้นะคะ ปอนให้บริการทุกรัฐทั่วอเมริกา